โรงเรียนชุมชนบ้านละหารมิตรภาพที่ 113 ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลละหาร อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 373 คน ก่อนชั้นประถมศึกษา 111 คน ชั้นประถมศึกษา 282 คน ทางโรงเรียนได้รับเด็กก่อนอายุ 3 ขวบ เพื่อเป็นการรับนักเรียนล่วงหน้าในอนาคต วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนชุมชนบ้านละหารมิตรภาพที่ 113 มุ่งมั่นการจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม ตามมาตรฐานการศึกษา ยึดมั่นตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีชีวิตประชาธิปไตย คำขวัญของโรงเรียน เรียนดีมีวินัยใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม นำประชาธิปไตย อัตลักษณ์ของโรงเรียน มีวินัย เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมประชาธิปไตย ตราของโรงเรียน รูปรัศมีมีสองสี คือความรู้ทางด้านวิชาการและศาสนาควบคู่กัน หมายถึงการศึกษาทำให้เกิดปัญญาและคุณงามความดี โดยมีนายปรีชายาชรัตน์เป็นผู้อำนวยการ และนางการิมะฮะยีอาซา เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน จุดเน้นโรงเรียนคุณภาพของชุมชนมีทั้งหมด 8 ข้อ จุดเน้นที่ 1 ความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านละหารมิตรภาพที่ 113 ได้ประชุมชี้แจงวางแผนการดำเนินงาน ด้านความปลอดภัยสถานศึกษา เกี่ยวกับมาตรการความปลอดภัยสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ดูแลระบบ MOE Safety Center ของโรงเรียน มีแผนมาตรการรักษาความปลอดภัย ทางเพจโรงเรียน และทางไลน์กลุ่มชั้นเรียน จุดเน้นที่ 2 ระบบประกันคุณภาพ สถานศึกษามีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ที่เกี่ยวข้องว่า ผู้เรียนทุกคนจะได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามมาตรฐานการศึกษา และตัวบ่งชี้เพื่อการประเมินคุณภาพภายนอก ยึดหลักการมีส่วนร่วมของชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยการส่งเสริม สนับสนุน และกำกับดูแลของหน่วยงานต้นสังกัดประกอบด้วย 1. จัดระบบบริหารและสารสนเทศ จัดโครงสร้างการบริหารจัดการให้เอื้อต่อการดำเนินงาน ทุกคนมีส่วนร่วม และมีการประชาสัมพันธ์กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง 2. กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ประเด็นพิจารณาและค่าเป้าหมาย โดยมุ่งเน้นมาตรฐานผลการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับมาตรฐานช่วงชั้นที่หลักสูตรกำหนด 3. จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา 4. ดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา 5. จัดให้มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา 6. จัดให้มีการประเมินคุณภาพการศึกษา 7. จัดทำรายงานการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา หรือ SAR 8. มีการนำข้อมูลจาก SAR มาวางแผนเพื่อปรับมาตรฐานแผนพัฒนาการจัดการศึกษาในปีถัดไป จุดเด่นที่ 3 ด้านหลักสูตร ระดับประถมวัย ได้จัดทำปรับปรุงมาจากหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย พุทธศักราช 2561 โดยปรัชญาการศึกษาปฐมวัย เป็นการพัฒนาเด็กตั้งแต่แรกเกิดถึง 5 ปี เป็นแรกเกิดถึง 6 ปีบริบูรณ์อย่างเป็นองค์รวม ได้เพิ่มเติมเนื้อหาจากหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย พุทธศักราช 2561 คือพัฒนาการของเด็กแต่ละคนตามศักยภาพ เป็นพัฒนาการตามวัยของเด็กแต่ละคนให้เต็มศักยภาพ ระดับประถมศึกษา ประกอบด้วยกลุ่มสาระการเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระได้ปรับปรุงตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และสาระภูมิศาสตร์ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม จุดเด่นที่ 4 การพัฒนาครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนชุมชนบ้านละหารมิตรภาพที่ 113 พัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ โดยทางโรงเรียนได้จัดให้มีโครงการอบรมพัฒนาให้ความรู้ครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างน้อยภาคเรียนละ 1 ครั้ง จากที่ผ่านมาสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 รุนแรงและเพิ่มมากขึ้น ยากต่อการอบรมตามสถานที่ต่างๆ แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการพัฒนาตนเอง ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน จึงเข้ารับการอบรมพัฒนาผ่านระบบออนไลน์ ทั้งในเวลาและนอกเวลาราชการอย่างเต็มกำลังความสามารถ จุดเด่นที่ 5 การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ผู้เรียนได้ลงมือทำและได้ใช้กระบวนการคิดเกี่ยวกับสิ่งที่นักเรียนได้กระทำลงไป เป็นการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติ การลงมือทำ ซึ่งความรู้ที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์การพัฒนาศักยภาพทางสมอง ได้แก่ การคิดและการแก้ปัญหา การนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ ผู้เรียนสามารถจัดระบบการเรียนได้ด้วยตนเอง มีการสร้างองค์ความรู้ การสร้างปฏิสัมพันธ์กัน มีความรับผิดชอบร่วมกัน ซึ่งนำไปสู่กระบวนการเรียนรู้ ด้านการอ่าน การพูด การฟัง และการคิด และเน้นการทำงานเป็นกลุ่ม ทั้งนี้ครูผู้สอนจะเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้ปฏิบัติด้วยตนเอง ตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ จุดเด่นที่ 6 การวัดและการประเมินผล โรงเรียนได้มีการวัดและการประเมินผล ทำให้มีข้อมูลสารสนเทศ เกี่ยวกับผลการเรียนของนักเรียน มีการทดสอบและประมวลผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐานด้วยวิธี และรูปแบบที่หลากหลาย จุดเน้นที่ 7 การนิเทศกำกับและติดตาม กระบวนการดำเนินการ โรงเรียนชุมชนบ้านละหารมิตรภาพที่ 113 ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญในการจัดการศึกษา โดยมีการประชุมครูและจัดทำคู่มือการนิเทศ ใช้รูปแบบที่หลากหลาย มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ เพื่อดำเนินการซึ่งประกอบด้วยผู้บริหารและครู ดำเนินการนิเทศภายในตามปฏิทิน โดยใช้กระบวนการ PDCA มาใช้ในการดำเนินการนิเทศการศึกษา โดยเน้นการนิเทศที่ร่วมมือช่วยเหลือกันแบบกัลยาณมิตร ส่งเสริมให้มีการพัฒนาครู เพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จุดเน้นที่ 8 Big Data โรงเรียนชุมชนบ้านละหารมิตรภาพที่ 113 ได้จัดทำ Big Data บน Google Drive ของโรงเรียน ซึ่งจัดเก็บข้อมูลทั้ง 4 กลุ่มงาน และ 2 ฝ่ายงาน อนุบาลและอิสลามศึกษา ทำให้ครูและบุคลากรสามารถเข้าไปโหลดนำข้อมูลมาใช้งานได้อย่างสะดวก 3. งบประมาณ โรงเรียนได้จัดทำข้อมูลเกี่ยวกับงบประมาณ แผนบริหารงาน และการใช้จ่ายงบประมาณ โดยมีการชี้แจงให้ครูทราบ และได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนได้ใช้จ่ายตามระเบียบของทางราชการ และดำเนินการด้วยความโปร่งใส ชัดเจน สามารถตรวจสอบได้ ส่งผลให้ทางโรงเรียนสามารถใช้งบประมาณได้อย่างเต็มจำนวน ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทางโรงเรียน 4. การใช้ทรัพยากรร่วมกัน โรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพชุมชนบ้านละหารมิตรภาพที่ 113 มีทั้งหมด 5 โรงเรียน คือ 1. โรงเรียนบ้านวังชัย บริหารโดยนางสาวฟาติมะอุมา 2. โรงเรียนบ้านลานช้าง บริหารโดยนางมินตราวานิ 3. โรงเรียนบ้านแซะโมะ บริหารโดยนางสุอาดะสาแล 4. โรงเรียนวัดโชติรส บริหารโดยนางสุริยาแซ่จ้อง 5. โรงเรียนบ้านท่าช้าง บริหารโดยนางจวนเทพเสา โรงเรียนคุณภาพการจัดสรรครูจ้างภาษาอังกฤษร่วมกัน นอกจากนี้โรงเรียนคุณภาพจัดสรรครูจ้างภาษาอังกฤษร่วมกัน จัดการเรียนการสอนและงานกิจกรรมให้กับโรงเรียน ในกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพของชุมชนบ้านละหารมิตรภาพที่ 113 โรงเรียนคุณภาพยังได้จัดสรรห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพของชุมชนบ้านละหารมิตรภาพที่ 113 และโรงเรียนคุณภาพยังได้ร่วมกับโรงเรียนในเครือข่ายได้ดำเนินกิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2565 โดยมีผู้บริหาร ครู และนักเรียนมาร่วมกิจกรรมในวันดังกล่าว ข้อเสนอแนะ ขออาคารเรียนอนุบาล เนื่องจากเป็นอาคารที่มีการใช้งานมายาวนานกว่า 40 ปี ปัจจุบันมีสภาพชำรุด ต้องซ่อมบำรุงทุกปีการศึกษา ส่งผลให้มีอุปสรรคในการจัดการเรียนการสอนของอนุบาล ของงบประมาณในการสร้างรั้วโรงเรียนด้านหลังอาคารเรียน เพื่อความปลอดภัยกับนักเรียนและสถานศึกษา